สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กันในเกม Realms of Pixel Idle RPG หาฮีโร่ที่ตัวเองต้องการไม่ได้สักที มีวิธีไหนจะได้มาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
หาฮีโร่มาอัพดาวต้องใช้ตัวซ้ำกัน จะอัพดาวเยอะๆ ก็ใช้หลายตัวอีก สุ่มตัวละครก็ไม่ได้ตัวที่เราอยากจะได้ออกมาสักที
New Sakura School.
แล้วเราจะหาฮีโร่ที่ตัวเองอยากจะได้ออกมายังไง วิธีแรกเลยที่ผมแนะนำก็คือ ร้านค้าครับ ร้านแรกที่จะแนะนำเลยก็คือร้านฮีโร่ครับ
ในร้านก็จะมีฮีโร่ที่ให้แลกอยู่ตามนี้เลยนะครับ วิธีแรกเราต้องใช้จดหมายแนะนำตัวครับ จดหมายเอามายังไง ให้เราไล่ฮีโร่ที่เราได้มาออกครับ ตัวที่เราเปิดได้มาต้องเป็นฮีโร่3ดาวขึ้นไป พอกดไล่เราจะได้จดหมายมา แล้วเราก็เอาไปแลกตัวที่เราต้องการครับ
วิธีต่อมาคือหิน Dreamstone ครับ หิน Dreamstone ให้เรามาที่รับสมัครฝ่าย เราจะใช้หิน Dreamstone สุ่มตรงนี้กันนะครับ เลือกธาตุฮีโร่ที่เราอยากจะได้ตัวละคร ก็จะมีอัตราสุ่มตามนี้ครับ โอกาสได้ฮีโร่อยู่ที่ 1.5% เศษชิ้นส่วนอยู่ที่ 20% เศษชิ้นส่วนพอเก็บครบ 50 ก็เปิดสุ่มได้ตัวละครกันอีกทีนะครับ ธาตุที่ส่วนใหญ่จะเปิดกันก็คือธาตุมืดกับธาตุแสงนะครับ ได้เศษฮีโร่4ดาวมาจะไล่ฮีโร่เอาจดหมาย หรือเก็บไว้ขึ้นตัวละครก็ได้ครับ ส่วนเศษชิ้นส่วนมืดกับแสง พอเก็บครบ 50 เราก็จะสุ่มได้ตัวธาตุนั้นตามนี้ครับ
และอย่างสุดท้ายที่เราจะสุ่มได้ก็คือ วิญญาณสเปกตรัม เอาไว้เป็นตัวให้เราใช้อัพดาวฮีโร่ธาตุมืดหรือแสงครับ เวลาเราจะอัพดาวฮีโร่ธาตุ
I will end this boring fight.
มืดธาตุแสงต้องใช้ฮีโร่ธาตุมืด หรือแสง
There is no fun in fighting the weak.
5 ดาว 1 ตัว เราสามารถใช้วิญญาณสเปกตรัมได้ครับ
Makes me yawn.
วิญญาณสเปกตรัมสามารถรวมกันเพื่อขึ้นเป็น 6 ดาวได้ โดยใช้วิญญาณสเปกตรัม 4 ตัวผสานกันครับ
ร้านค้าต่อมาที่แนะนำคือร้านปะทะครับ เราสามารถใช้เหรียญปะทะมาแลกฮีโร่ได้เช่นกันครับ ให้เรามาที่เกาะดวงดาว จากนั้นไปที่บัลลังก์แห่งฟ้า ศึกเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถกดแมตช์ประลองสู้กับคนอื่นเพื่อรับเหรียญปะทะได้ครับ สักการะกดไลค์เราก็จะได้เหรียญประทะครับ ต่อมาคือรางวัลให้เราไปสู้ตามจำนวน หรือเอาชนะคนอื่น ก็จะได้ของรางวัลต่างๆ มา มีเหรียญประทะอยู่ด้วยเช่นกันครับ เวลาเราเลื่อนอันดับก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นครับ วิธีต่อมาคือเหรียญเวหาในศึกท้องฟ้าครับ เหรียญเวหาหาได้จากการทายผลการประลองครับ เราก็ต้องรอเวลาตามนี้นะครับ ถึงจะเข้าร่วมได้ ในการทายผลเราก็แค่เลือกครับ ว่าจะทายใครเป็นผู้ชนะ ทายถูกก็ได้เหรียญเพิ่ม ทายผิดก็เสียเหรียญครึ่งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นทายผลที่ผมเล่นไว้นะครับ ทายผิดตั้งแต่ 2 คู่แรกเลย ถ้าทายชนะก็จะได้เหรียญมาเพิ่มขึ้น เล่นกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ พอจบฤดูกาลเขาก็จะส่งเหรียญมาให้เรา เก็บสะสมไว้แลกตัวละครครับ
ต่อมาคือร้านฝ่ายครับ เก็บสะสมบัตรกำนัลเพื่อเอามาแลกตัวละครครับ เวลาเราใช้หิน Dreamstone เราก็จะได้บัตรกำนัลมาด้วยครับ 1 ก้อนต่อ 1 บัตรครับ พอได้บัตรครบก็มาแลกตัวที่ร้านครับ ต่อมาคือร้านซากโบราณครับ ใช้กล่องปริศนาในการแลก กล่องปริศนาหาได้จากการสำรวจซากโบราณปรักหักพัง การสำรวจจะใช้ลูกเต๋าทอย แล้วก็เดินเก็บของรางวัลไป ก็จะมีกล่องปริศนาอยู่ในนี้ เก็บสะสมเอาไปแลกตัวหรือของกันได้เลยครับ
ถ้าตกไปมาเยี่ยมบ้านคนอื่น เราสามารถทอยลูกเต๋าสำรวจบ้านคนอื่นได้ โดยไม่ต้องใช้ลูกเต๋าครับ แต่ถ้าตกไปเจอผู้พิทักษ์ดันเจียน ของที่เราเก็บมาก็จะถูกแบ่งครึ่งกับเจ้าของบ้านครับ พอตกลงในช่องว่าง เราก็จะได้กล่องปริศนามาแบบนี้เลยครับ วิธีต่อมาก็ คือการรับสมัครอธิษฐานครับ
If your mind is hurt, let me heal it with my touch.
ซึ่งเป็น วิธีใช้เพชรเปิดสุ่มหาตัวละครครับ รับสมัครอธิษฐานจะมีจำนวนการรับประกันครับ ถ้าเปิดจนครบยังไงก็ได้ตัวละครมาครับ
Your choices determine your destiny.
เราสามารถเลือกจะเปิดฮีโร่ตามที่กิจกรรมมีให้ได้เลยครับ
I can control a sword, but I cannot control my heart.
Your choices determine your destiny.
วิธีต่อมา วงล้อกาชาครับ เราสามารถทำภารกิจใน 7 วัน รับตัวละครมาเปิดเลือกกันได้เลยครับ ในภารกิจก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีกล่องรางวัลแห่งโชคดี สุ่มได้ artifact แดงหรือส้ม 50 กล่อง หรือเพชรจำนวน 18,888 อยู่ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนแล้วนะครับ มีกล่องสุ่ม 1,080 กล่อง เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ เคยได้ artifact แดงกับส้ม 50 กล่องมาแล้ว คราวนี้อยากได้เพชรบ้าง ไม่รู้จะมาไหม เราสามารถเปิดได้ครั้งละ 999 กล่องต่อครั้งเท่านั้นครับ โอเค เกลือครับแบบนี้ แต่ก็ได้เพชรคืนมา เพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ